และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะไม่รู้ว่าจะช่วยเอาเงินทำบุญไปได้เท่าไหร่แต่ก็เอาใจช่วยพวกเขาแล้วกันนะคะ
อ๋อ
คุณรัศมีแขและคุณจียอ
안녕 하세요
น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
안녕하세요
มันใช่คู่ที่จะต้องมาด้วยกันไหมอยากรู้ทำไมจียอนไม่เอาฮั่นมาหรือทำไมรัศมีแขไม่เอาน้องนักศึกษามา
เออเดี๋ยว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 อะไรใครน้อง
น้องนักศึกษาคนไหนนะ
เดี๋ยว ขอเคลียร์ก่อนผู้ชายตอนนี้มีคนเดียว
อ่า
อ่า
คือ
ปกป้อง
อ๋อ
ที่เหลือคือไม่มีแล้ว
อยากให้แบบกล้องแบบเห็นหันปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูสายตาแม่ก่อน
เนี่ยถ้าไม่ได้ใส่แมสกล้องจะจับเลยนะคะว่า แต่ว่าใส่แมสก็คือจะไม่เห็น
เออ
คำนั้นใช่เลย
อ่า
ใครจะเหมือนคุณล่ะล่าสุดเขาได้รถเห็นปะ
เออ
เออพี่ฮั่นพี่สวาซื้อรถให้
โอ้ยมันนานแล้วไม่ต้องพูดถึง
ทำไมเขาถึงซื้อให้อะ เราก็ไม่ได้สวยได้อะไรเลยนะ
ไม่รู้ ก็ฉันก็สวยของฉันฉันก็สวยของฉันได้เลยค่ะ
ทำไม คุณอิจฉาเขาหรือไงฮะเพราะชีวิตคุณเนี่ยไม่มีใครซื้อให้มีแต่เราต้องซื้อให้เขา
เอ้าทำไมรู้ล่ะพี่นุ้ยนี่ทำแบบพี่นุ้ยเลยนะ
เอ้า
ทำตามพี่นุ้ยทุกอย่าง
เดี๋ยวก่อนนะเราไม่ใช่มาทางเดียวกันหรอก
เออ
เรามีอีกคนหนึ่ง
เออแปลกเนาะเขาคุยเรื่องผู้ชายกันหมดเออทำไมเงียบจังเลยคะช่วงนี้
เออ
แม่วางมือแล้วทุกวันนี้คือกลับบ้านสวดมนต์ดื่มน้ำให้เพียงพอ
แม่ล่าสุดหนูกับพี่บอยอ่ะพยายามจะหาผู้ให้แม่อยู่นะ
สาธุ
จริงเหรอจริงจริงเหรอ
เออ
โอ้
จริง
เดี๋ยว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 เมื่อกี้บอกวางมือแล้ว
แม่สวดมนต์
เออ คิดว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วจะมาช่วยกันแบบว่าร่วมหาเงินทำบุญได้ขนาดไหนฮะ
คน หนูว่าได้นะเพราะว่าเวลาเวลาไปไปเกมโชว์กับรัศมีแขก็คือแบบได้เงินรางวัลตลอดเลย
เป็นสองคนที่เขาไม่เข้าใจภาษาไทยด้วยนะ
ใช่
แล้วมาจับคู่กัน
ได้
ได้สบายมาก
สบายมาก
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.